ห้าสิบบาทครับเพื่อนห้าสิบบาทนะครับอย่าช้าอย่าลังเลกันเลยนะครับเดี๋ยวตีจะพามาดูนะครับนี่คือทุกไซส์เลยนะครับที่มีนะครับแล้วก็ของที่กำลังจะจัดส่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ กางเกงยีนนะครับของที่ร้านนะครับจะไล่ตั้งแต่ยี่สิบสี่นะครับยี่สิบหกนะครับ ทุกไซส์เลยนะครับเพื่อนๆทุกไซส์เลยนะครับตัวละห้าสิบบาทนะครับเลือกสีได้เลือกเอวได้นะครับเลือกสีได้เลือกเอวได้นะครับแค่บอกเอวนะครับบอกสีนะครับและนะครับ ลูกค้าสั่งมานะครับทั้งหมดนะครับช่วงเช้านี้สิบตัวนะครับพร้อมส่งเดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันชัดๆช้าๆเลยนะครับเนื้อสวยมากๆเลยนะครับงานมีตำหนิเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับตัวละห้าสิบบาทนะครับเนื้อดีแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆเนื้อดีแบบนี้เลยนะครับ ส่งไปทั่วเลยนะครับสวยมากๆนะครับตัวละห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ ไม่ต้องช้านะครับเพื่อนๆไม่ต้องช้าไม่ต้องลังเลแล้วนะครับกางเกงเนื้อดีแบบนี้นะครับห้าสิบบาทครับเดี๋ยวมาแพ็คกันทีละเจ้ากันเลยนะครับ และคุณสุภกิจนะครับสั่งกันเข้ามาสามตัวนะครับเอวนะครับสามสิบแปดนะครับก็จะ recheck ให้เลยนะครับนี่นะครับสามสิบแปดนะครับหนึ่งตัวนะครับ เนื้อดีๆสวยๆเลยนะครับตัวละห้าสิบบาทนะครับเอวสามสิบแปดนะครับสองตัวครับแล้วก็เอวนะครับสามสิบแปดนะครับโอเคสามตัวครับ เดี๋ยวก่อน และคุณนะครับวรายุทธนะครับลาดกระบังกรุงเทพนะครับสั่งเข้ามาสามตัวนะครับเอวนะครับสี่สิบสองนะครับ มาวัดกันเลยนะครับเนื้อดีๆอย่างนี้ตัวละห้าสิบบาทนะครับเอวนะครับสี่สิบสองนะครับได้อยู่เลยนะครับหนึ่งนะครับ เอวนะครับสี่สิบสองนะครับได้อยู่ครับ โอเคนะครับเอวนะครับสี่สิบสองนะครับ โอเค ครับผมแล้วก็คุณนะครับ เอ่อวิวิระวิรวุฒินะครับ อยู่นะครับลาดพร้าวนะครับลาดพร้าวสั่งมาทั้งหมดสี่ตัวนะครับเอวนะครับสามสิบสองนะครับ เอวสามสิบสองนะครับหนึ่งครับ สามสิบสอง สองครับ สามสิบสองนะครับ สามครับ แล้วก็เอวนะครับ สามสองสี่ครับเรียบร้อยนะครับพร้อมส่งแล้วนะครับ สี่ตัวนะครับแพ็คเสร็จแล้วนะครับติดสติกเกอร์นำส่งนะครับไกลๆนะครับไม่ให้ อ่าไม่ให้ TikTok เห็นนะครับเดี๋ยวผิดกฎนะครับ หลบมุมกล้องนิดนึงครับติดเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วเดี๋ยวมาแพ็คต่ออีกสองตัวนะครับอ่าสองเจ้านะครับ ครับและของคุณสุภที่เรียบร้อยแล้วนะครับของคุณสุภกิจนะครับแพ็คเสร็จแล้วครับ พร้อมส่งแล้วนะครับแปะสติกเกอร์ไปส่ง และแพ็คที่สามนะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆครับทั้งสามท่านเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับพร้อมส่งรอบเช้าครับสิบ